นี่ไงยั่วยุเข้ามา มีแต่เข้ามุมก็วิ่งเข้ากลางอะบอสถ้าเจอตัวนี้ ทำอะไรมันลดความเสียหายได้นี่ไง ไม่ตายหรอก ดูดิตัวนี้แน่นอนเลยมีแต่เข้ามุมวิ่งเข้ากลางอะจบไวด้วย
ฉันไม่รู้เธอแบกรับอะไรไว้มากมาย
ถ้าคนใช้เป็นนี่
เหมือนคล้ายเธอปวดร้าวที่ข้างใน
ขำๆว่า
แต่ฉันรับรู้ถึงความกดดันที่เธอกลั้นน้ำตาเอาไว้
เนี่ยยั่วยุดีกว่าตัวนั้นอีก
ดูเหมือนเธอไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมาเธอร้องไห้
ขอหาหินนัก 4-5 เกม
มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไป
โอ้โหไม่มีหิน
ในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้ ร้องออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย
วิ่งคารินผมก็มี
โลกใบนี้วกวน ทุกคนก็เคยร้องไห้ ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที ว่าถ้าคนนี้ยังสู้ ไหว
คารินเป็นลบบัฟให้แค่ตัวเอง ที่เดี๋ยวมาบ้านก็โดนตัวเอง
เธอบอกฉันว่าไม่มีใครเข้าใจ
ลดความเสียหายให้ไปก่อนเลย
หรอก
วิ่งเข้ามุมอย่างเดียว
ไอ้ความช้ำชอบที่เธอต้องเจอ
เลือดลด
แต่เธอรู้บ้างไหมไม่ว่าใครๆก็ต้องเคยน้ำตาล้น
มีแต่วิ่งเข้ามุมกับวิ่งเข้ากลางแค่นั้นนะบอสอะถ้าเจอไอ้รูดี้ตัวนี้ ถ้าต้องการเก็บหินนะ
แม้จะดู
มันแบบรู้มุกดีๆนะ
ว่าเขาเลิศเลอแค่ไหนก็ตาม
ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา
จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมาเธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไป ในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้ ร้องออกมา
ก็โอ้โหต้องการหาหินนี่เหรอไม่เอา
เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกคนก็เคยร้องไห้ ให้ หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที ว่าถ้าคันนี้ยังสู้ ไหว
โธ่ ไอ้รูดี้ตำนานมันดีแค่เลือดเทียมช่วยคนอื่นเท่านั้นเองมันไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย คนไม่เป็น
อยากจะร้อง
อีกาผมดีไม่ดี damage แรงกว่าโคเจสอีกจะบอกนะ
ร้องออกมา
นะว่าอันนี้ผมไม่ได้ใส่เซตคินะ
เธอจงเสียน้ำตา
ใส่แต่อมตะอย่างเดียวไอ้ใส่โทสะ
เพื่อเป็นการระบาย
กันตัวเองตาย12วิ
โลกใบนี้วกวน ทุกคำก็เคยร้องไห้
อัพ19 20 19มั้งใช่ 19 20 19
ให้หยดน้ำตา สื่อความหมายให้เธอ อีกที ว่าถ้าคันนี้ยังสู้
ไม่เข้าใจพวกรูดี้บางทีมันเตะรูดี้ตัวนี้ออกนะ
ไหว
แล้วก็ใส่รูดี้แสง เฮ้ยงง คือมาเล่นไม่ทันรูดี้ด้วนหรือเปล่าผมยังเล่นถึงผ่านระดับ9นะเล่นมัลติได้ระดับ10โอ้ยนี่ผมเอามาตะ12วิ <laughs> ผมเดินใส่เลยบอสนะ เนี่ย damage ผมดีกว่าโคเจสอีกอ่ะให้ดูเลย <laughs> โคเจสเวลไม่ตันอ่ะ รูดี้แสงรูดี้แสง เฮ้ย ไม่มานะ
วันเวลาที่หมุนเวียนเดินผ่านมาแล้วเดินผ่านไป ทุกชีวิตต้องลิ้มรสชาติแห่งความสูญเสีย และจากไป
ดูดิ
สายลมที่มันพัดพริ้ว
ดูดิ มันช้าบอสวิ่งไปวิ่งมาใช้รูดี้ด้วนนะ
หอบเอาความช้ำเอาไว้สิ่งที่พลัดพรากจากหัวใจ
มีแค่เข้ามุมกับพุ่งเข้ากลาง แค่นั้นเอง
สูญเสียชีวิตแค่ไหน
เสียเวลาหาหินมาก
ทดแทนไม่ได้หรอกเธอ เหมือนมีดแทงลงในใจ ยอมเจ็บปวดทุกๆสิ่ง
บอสวิ่งไปวิ่งมา
น้ำตาแห่งการจากลา คงฝืนไม่ไหวใช่ไหมเธอจากกันคราวนี้ความรักที่มีคงไม่เหมือนเดิม
ยั่วยุไม่เป็น มีแต่เลือดเทียม
คนบางคนมองรักไร้ค่าผลลัพธ์ก็เป็นอย่างนี้ คนที่ช้ำก็ช้ำปางตายมีใครจะรู้และเข้าใจ
บอกโคเจสทำ damage สู้ไอ้อีกาไม่ได้
สายลมที่มันพัดพริ้ว หอบเอาความช้ำเอาไว้สิ่งที่พลัดพรากจากหัวใจ
อันนี้ไม่เปลี่ยนเราไปหาหินห้องอื่น
สูญเสียชีวิตแค่ไหน
2เกม 3ตัว
ทดแทนไม่ได้หรอกเธอ เหมือนมีดแทงลงในใจ
เฮ้ย
ยอมเจ็บปวดทุกๆสิ่ง น้ำตาแห่งการจากลา คงฝืนไม่ไหวใช่ไหมเธอจากกันคราวนี้ความรักที่มีคงไม่เหมือนเดิม
อย่างงไปเออ
สูญเสียชีวิตแค่ไหน ทดแทนไม่ได้หรอกเธอ เหมือนมีดแทงลงในใจ ยอมเจ็บปวดทุกๆสิ่ง น้ำตาแห่งการจากลา คงฝืนไม่ไหวใช่ไหมเธอจากกันคราวนี้ความรักที่มีคงไม่เหมือนเดิม
บอสมีแค่วิ่งเข้ามุมกับเข้ากลาง 2อย่าง
จากกันคราวนี้ความรักที่มีคงไม่เหมือนเดิม
ถ้าใช้รูดี้ตัวนี้ ไวด้วย
รัก
คน
พรากครั้งนี้ชีวิตที่เหลือ
ใช้ไม่เป็นไงแต่วิ่งเข้ากลางแล้ว กับเข้ามุมแค่นั้นน่ะ
คงไม่เหมือนเดิม
เข้ากลางคาราติจบ
ทั้งที่รู้จบไปแล้ว
โอ้โห ไม่มีหิน ไปดีกว่ามั้ง
รู้ทั้งรู้ว่าไม่รัก
มาลองอีกที
ยังจะอยากพูดจาทักทายเมื่อเจอ
เพราะว่าทันนี้หาหินยาก
รู้ว่าเขาไม่เปลี่ยนใจ รู้ทั้งรู้เขาไม่แคร์ยังอุตส่าห์แอบเผลอคิดเพ้อฝันไป
โธ
ไม่เคยจ่ำ
รูดี้เนี่ย
ไม่เข้าใจเหตุใดยังรักและฝังใจ ที่เขาทำมันโหดร้าย เปลี่ยนตัวเอง ปรับตัวเองก็ยังทำไม่ได้
ไป
ก็คำว่ารักมันค้างมันคาในใจก็ยังหวั่นไหวในใจอยู่ดี
2คนพอ
บอกตัว เองทุกวัน
ประเภทหลับ
ให้หันไปทางอื่
เอา4คนไม่เอามันนาน
น เวลาที่เขานั้นเข้ามา
มันนานก็คือรวมผมขอแบบประเภท 3หรือ2พอ
บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา
ไป
อย่าให้เขารู้ว่าเรา
นี่ต้องการแบบนี้
ไม่เปลี่ยนจากเดิม พยายามจะตัดใจ ตัดปัญหาให้พ้นไป แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักที คิดถึงเขาอยู่เสมอ
เพราะพอมัน 70กว่าเปอร์ยังไงมันก็วิ่งมาให้คาราติจบ
อยากให้เขาอยู่ตรงนี้ ได้แต่คิดทั้งที่มันไม่
ว่าล่ะ มีเวลา 15วิก็ตีเข้าไปดิ
มีทางบอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา
เจอแล้ว <coughs>
อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม บอกตัวเองทุกวัน
เนี่ยพอมัน 70 เปอร์ปั๊บเนี่ยบอสมันก็วิ่งเข้ากลางแล้วเนี่ย
ให้หันไปทาง อื่
ลองนี่เลย
น
จบ
เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา
4คนมันช้านะบางที
อย่าให้เขารู้ว่าเรา ไม่เปลี่ยนจากเดิ
เพราะว่ามันจะต้องเขาเรียกอะไรรวมเหมือนดึงเน็ตหลายคนเข้าไปแบบ
ม
มันมีตั้งหลายวิอ่ะ3วิมั่ง7วิมั่ง2คนหรือ3คนแน่นอนวิ่งปุ๊บเข้าไปเลย
ลมพัดมาแค่เพียงเบาๆดาวทุกดวงก็ดูสวยดี ทุกอย่างดูดีกว่าทุกวัน เพลงที่เคยลืมมันไป กลับไปหามาฟังทั้งวัน
70 เปอร์แล้วมานี่แล้ว
แล้วปล่อยอารมณ์
ล็อกเลยจบ
ปล่อยให้มันลอยหายไป ฟ้าเดิมๆแต่คืนนี้กลับดูสวยจัง
มีตั๋วเป็นร้อย
ได้แต่นั่งอยู่ตรงนี้กับใจที่มันอ้างว้างเหลือเกิ
ถ้าหาแบบนี้สักคนพอแล้ว
น อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้
เฮ้ย 3เกมติดแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็น